ไป วิ่งกันเลย แขนนะครับล็อกไว้ขนานตัวคออกนะครับผมงอนะครับตวัดนะครับผมอันนี้ครับเทคตัวดันตัวไว้นะครับผมล็อกตัวนิ่งนะครับผมแขนนิ่งดึงข้อศอกนะครับดึงศอกกับหลังนะครับทำหมัดแบบนี้ครับล็อกให้นิ่งหายใจลึกๆโน้มตัวนะครับผม ขานะครับตบด้วยฝ่าเท้ายกต้นเท้าครับคอขาเป็นรอบขาตวัดนะครับ ไปเทค เข้ากล้องแล้ว เข้ากล้องเข้ากล้อง ไป เข้ากล้องเข้ากล้อง ดำมาเป็นไต่ข้างหลังไล่ไม่ตันไต่ข้างหลัง ไปไต่หน้าเลย ครับแขนนิ่งไว้นะครับ จะรีบขึ้นเลยน้อง
ไม่ทัน
ไป
ไม่ทัน
ไปเลย ดีมากไป กูไป สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า สอง สิบสามสิบสี่สิบห้านี่คือการเล่นกล้ามหลังนะครับนักวิ่งต้องทำ โอเคแค่นี้แหละ หมดแรงแล้ว อ๋อเจอรี่เหรอ อะไรวิ่ง วิ่งไปนี้ก่อนก็ได้แล้วแล้วก็วิ่งกับกลวยเล็ก เอาต่อยหลังก่อนเอาเจ็บยีออกก่อน เอาเลย โอเค สวัสดีครับผมโค้ชโชคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามสุรกุลนะครับผมก็วันนี้ซ้อมวิ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ มาแนะนำในการ ที่หลังจากวิ่งต้องทำยังไงบ้างนะครับท่าที่สบายที่สุดนะครับผมก็คือท่านี้นะครับผมยืดตัวตรงๆนะครับผมแบบนี้ครับแบบนี้ให้โฟกัสที่เท้านะครับผมแล้วก็หลับตานะครับผมแล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็หลับตาครับผมนี่คือท่าที่สบายที่สุดนะครับผม ครับผมจบแล้วครับผม